สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักยิ่งครับพ่อกับส่องพ่อใหญ่สีน้ำ อีกแล้วครับนะอีกช่องหนึ่ง ขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องแฟนๆพันธุ์แท้ ของพ่อใหญ่น้ำ ที่ให้กำลังแรงใจผู้เฒ่าตลอดอย่าลืมเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ มีหยังอยากถามมีหยังอยากคุยศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ครับ อามื้อนี้ผมสิเว้าอันค้างๆไว้เพราะพี่น้องเพิ่นถามไปหลายหลายฟังแล้วบ่เข้าใจนี่แหมครับผม ลางคนได้หนังสือไปแล้วเพิ่นยังบ่ทันเข้าใจอยู่ อ้าว ผมก็เลยมาตั้งครับ ตั้งสติใหม่เป็นหยังน้อบ่เข้าใจก็มาเบิ่งโอ้ให้ให้ขยายความอยากขยายความ ส่วนมากก็เรื่องฤกษ์เรื่องยามนี่แหละครับหัวใจเป็นหัวใจตายนี่แหละครับ เรื่องยามประกอบในการมงคลต่างๆนี่แหละครับสิเว้าถึงเรื่องว่าถือหลักใดแน่โอ้หลายผู้ละครับมันมีเออแต่ว่าโบราณอีหลีเพิ่นยึดเอาหลัก เอ่อกาบโค้งสร้างแก้วเป็นหลัก นะ สิเฮ็ด สิขึ้นเฮือนใหม่ นะครับ เอ่อสิซื้อรถใหม่แต่งงานใหม่สิบวชสิปลูกอาคารบ้านซอง เนี่ยเพิ่นก็สิเบิ่ง เอากาบโค้งสร้างแก้วนี่ล่ะ แต่ว่าคนสมัยใหม่น่ะเอิ้นลัดเอาว่าโค้งสร้างแก้ว กาบเพิ่นบ่เอา ธรรมดามันกาบโค้งสร้างแก้ว ก็ผมรวบรวมไว้ในหนังสือ อันนั้นเด้อ มูลมั่งดังเดิมฉบับกวดอุบาทเล่มใหม่เนี่ย คือ ทั้งเบิด สิบสี่เล่มบ่หรือสิบสาม สิบสี่เล่มนี่แหละครับทั้งเบิด ผมเอามาใส่ไว้ในเล่มเดียว เพราะว่าต้องการอยากให้ผู้ครับที่สนใจ ได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เปิดเบิ่งง่ายบ่ต้องว่าอยู่เล่มนั่นบ่ต้องว่าอยู่เล่มนี่บ่ต้องว่าอยู่เล่มพุ่นจังซี่นะ เอามาใส่ไว้ครับในหนังสือ มูลมั่งดังเดิมนะครับ เออ เพิ่นบ่อยากให้เอิ้นหนังสือดอกเพิ่นอยากให้ว่าตำรา ว่าตำรามูลมั่งทรัพยาว่าซั่น เอ่อฉบับกวดอุบาท ก็ได้ครับเอาแต่สิเอิ้นได้ล่ะครับผมเฮ็ดเป็นหนังสือมาแล้ว อย่างน้อยๆก็รวบรวมไว้สำหรับผู้ที่สนใจ อันส่วนผู้ครับสนใจ อยากมีไว้นะครับในเฮือนในซ่าน หนังสือมูลมั่งดังเดิมนั่นครับจากเบื้องเลิกเบื้องย่าม หาสิออกรถจังสิครับบ่มีคนถามเนาะ ผู้เฒ่าผู้โทกะ บ่ได้คือเก่าได้หยัง ออกรถมื้อใด เวลาใด ออกสีหยัง จังซี่นะครับสิปลูกเฮือนมื้อใดมันดี มื้อใดมันอยู่ดีมีแห้ง สิขึ้นเฮือนวิธีถูกต้องเฮ็ดจังใดจังซี่ เอ่อสูตรขวัญ เสียเคราะห์ บูชาโชคจังซี่แหละครับทำนายฝัน ฝันจะไหนมันเป็นเคราะห์ฝันจะไหนเป็นลางนี่แหละครับร่วมไปในหนีบัดเด้อ มูลมั่งดังเดิมนี่ละ ที่ผมเว้าไปนะครับเพิ่นก็ลางคนก็บ่ใครเข้าใจนะ บ่เข้าใจก็หมายความว่า เอ่อจังได๋ล่ะอยากให้ขยายความ ให้ฮู้แน่ว่าหนึ่งคำนะครับ คำว่าสร้างแก้ว ขึ้นสู่ห้องคำนะครับขยายไปมันหมายความอันใดนะครับธรรมดาโค้งสร้างแก้วเพิ่นสิเอาไว้ใส่ในยามหนึ่งล่ะ ไปค้าไปขายขึ้นเฮือนขึ้นซ่านแต่งการแต่งงานจังซี่นะครับเออ หรือสิออกรถออกเรือจังซี่หรือสิเฮ็ดบุญสิบวชจังซี่ล่ะครับเออเพิ่นสิเบิ่ง โบราณเพิ่นน่ะคันเฮาเชื่อว่า ลางคนก็บ่เชื่อ ก็เฮ็ดไปเลยแต่ว่าบ่สบายใจได้เฮ็ดแล้วก็ได้ เห็นบ่เจ้าหนึ่งเพิ่นอยู่สุรินทร์บ่อยากบวชลูกบวชเลย บวชไปแล้วครับบ่ทันครบซ้ำหนีไปกลางพรรษาเลยเนี่ยก็ก็ก็เป็นอยู่เด้หาลางเทื่อก็ได้ มาเบิ่งเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้โถว่าแม่นแล้วว่าเอาเลิกเอาย่ามปานว่า เจ้าหนึ่งเข้าไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ มาให้ลูก ดันไปออกวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เพิ่นดันไปออกเที่ยงบาดนี้อาทิตย์แม่งฮ้อนอยู่แล้วเที่ยงกับฮ้อนมาบวกกันเป็นซุปเปอร์ฮ้อนเนี่ย ซื้อบ่ทันฮอดบ้านซ้ำออกมาบ่ทันเติมซ้ำครับ ขี่มาฮอดหน้าบ้านทีเดียวเขา รถยนต์จักมาแต่ไสใส่เอาบาทเดียวขาก็ไปพ่อขาแขนก็ไปพ่อแขน อันนี้มันก็แปลกประหลาดเลยครับป่านนี้ มันแปลกประหลาดประหลาดเลย ผมเคยเห็นเจ้านึงไปไปบวช บ่บ่บ่อยากบวชเลยละแต่ว่าคัดพ่อคัดแม่บ่ได้บวชซื่อๆพอแล้วๆนี่ ใจก็บ่ไปนำแต่ว่าเพิ่นได้เลิกดีย่ามดีนะครับครูบาดี ว้ายบ่สึกเลยเท่าซุมื้อเลยครับพรรษาที่ยี่สิบสี่เหรอ เนี่ย จังจังสี่ล่ะผมก็เลยว่าเฮาบ่เชื่อก็บ่อยากให้ลบหลู่ ผมว่ามีหนังสือมูลมั่งดังเดิม นี่แล้วว่ามีตำรามูลมั่งดังเดิม ฉบับกวดอุบาทไว้นี่มันดีเลยครับหลายอย่างเด้อ ลางคนก็สนใจโทรไปคุยนำศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์นะ คุยเรื่องหยังก็สร้างเรื่องหนังสือก็ตาม เรื่องเลิกเรื่องย่ามทำนั่นทำนี่ก็สร้าง ผมที่ว่าเรื่องครับ กาบโค้งสร้างแก้ว เพิ่นว่าคางขึ้นคางแหลม คือเวลาเฮาจะครับทำบุญทำงานมงคลขึ้นบ้านใหม่แต่งงานใหม่เอ่อทำบุญบ้านจังซี่ เอ่อไปทำการค้าธุรกิจต่างๆหรือทำงาน อันนี้เป็นสิ่งครับดีงาม เป็นสิริมงคล ถ้าเฮาจะเฮ็ดงานครับ ให้มันเกิดครับเรียกว่า ความเป็นสิริมงคล เลือกเอามือดีๆ เออ เลือกเอาวันดีๆเวลาดีๆคำว่าหนึ่งคำมือนี่ผมสิขยายความว่าหนึ่งคำสร้างแก้วขึ้นสู่ห้องคำ สองคำผีฟังถ้ำปาซา สามคำล้างมือถาข้องกิน สี่คำปลายตีนตากแดด ห้าคำผีแวดระวังเอา หกคำลงสำเภาไปฆ่า เจ็ดคำเคาะอยู่หน้าข้องตน แปดคำความกังวลครับมีมั่ว เก้าคำถือเสียนพระราม สิบคำ หาความงามบ่ได้ สิบเอ็ดคำขี้ให้กลายเป็นดี สิบสองคำนะครับความบ่มีสักหยาด สิบสามคำชัยยะผาแพ้ศัตรู สิบสี่คำฝูงศัตรูปองขา สิบห้าคำ ถือแม่ไหว้หลวงนี่มันว่าครับเป็น กาบเป็นโค้งไว้จังสี่ บาดนี่คันฟังจังสี่พี่น้องก็บ่เข้าใจก็น่าเห็นใจยี่ดอกอย่างไรพ่อใหญ่สีน้ำขยาย คำว่าหนึ่งคำ หนึ่งคำนั่นครับคือ หนึ่งคำนั่นถ้าเฮาทำการนะครับในมือนี่ มือหนึ่งคำ เฮ็ดหยังก็สร้างครับมันสิดีเป็นมงคลมอนอกมอนใจบ่นะครับกะวนกะว่ายบ่ฮ้อนบ่ฮ้น เพิ่นว่า ถ้าเฮ็ดงานเนี่ยครับในมือหนึ่งคำแล้วสิประสบความสำเร็จเรียบร้อยดีทุกประการครับนะ เพิ่นว่าซั่นเพิ่นเลยถือว่าเป็นมือสุดยอด หนึ่งคำนี่ ไผก็เลือกเอาเฮ็ดงานหยังก็ตาม คันในมือสองคำบัด คนบ่นิยมเป็นหยัง ว้ายผีเด้ฟังธรรมภาษาเนาะ เออ หมายความว่า คันสองคำนั้นถึงจะสำเร็จได้ก็ด้วยความยากลำบากครับฆ่ากันตีกันยิงกัน อืมนั่นบวชก็ทานาคบ่ทันมา ขัดของติดขัด ขาดสน บ่สะดวกอ่า ฮ้อนอกฮ้อนใจเนี่ย คันนะครับสองคำดิ ผีฟังธรรมปราสาท มานี่สามคำนี่ เออสามคำนั่นนะครับล้างมือถ่าข้องกิน ล้างมือถ่าข้องกินนั่งกินนอนกินเนี่ย ถ้าเฮาทำการแล้วเนี่ยครับงาน สามคำนี่มันจะเรียบร้อย รวดเร็ว นะครับ ไล่ปัญหา และสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ แต่งงานเนี่ยครับค่าดองก็ได้ครบ อยู่น้ำกันดนดูน้ำกันยืด ออกรถนี่ครับก็ถือสโลกกันธนาเพิ่นว่าหนึ่งคำสั่งแก้วสู่ห้องคำสองคำผีฟังธรรมปราสาท สามคำบัดนี่ ล่างมือถ่าข้องกินนะครับ ล่างมือถ่าข้องกินบาดนี้สี่คำได้พอไง ปลายตีนครับตากแดด คำว่าสี่คำนั่นนะครับต้องเข้าใจนะครับสี่คำเราทำงานในมือนี้ มันจะเมื่อยครับมันจะยากมันจะลำบาก นะครับบ่ใครสมความตั้งใจบ่สมความมุ่งมา่ปรารถนา นะครับนี่เพิ่นบอก โบราณเพิ่นก็เลยบ่อยากให้เฮ็ดสี่คำนะ นะครับ ปลายตีนตากแดด หาคำ ผีเวทเพิ่นว่า ล้อมระวังเอา นี่ เป็นยังไงฮะ หาคำหาคำนี่เพิ่นบอกว่าครับถ้าทำนี่มีอุปสรรคทุกด้านเลย เฮ็ดหยังก็ตามซื้อรถออกมาใหม่ๆครับมาฮอดเฮือนโอ้ยบ่ถูกใจบ่ถูกสี โอ้อันนี้บ่งาม โอ้อันนี้บ่คล่องไปได้บาด เออแต่งการแต่งงานในก็ได้มือหนึ่งสองมือไปโอ้ยเมียคือว่าบ่ม่วนแต่น้อพอแน่เป็นแนวนั้นเด้ เออเพิ่นว่าหาคำ คันหกคำเดี๋ยวพ่อใหญ่นั่ง หกคำ หมายความว่า หกคำนี่ครับลงสำเภาไปฆ่า อ้าวเป็นแนวใด ลงสำเภาไปฆ่านั่นนะครับผม อ่าพ่อมีความหวังอยู่เด้อเฮ็ดก็ได้แต่ว่ามันหังซา มันสิบ่ได้ปุ๊บปั๊บทันทีเลยเด้ อ่า คันขึ้นเฮือนนี่ครับในมื้อนี้ก็สิอยู่ได้พุ่นละเก้าสิบวันพุ่นละ มันจังสิค่อยเอ่อมีความสุข จังสิค่อยนะครับสมมุ่งมา่ปรารถนา นะครับนี่ เขาเอิ้นว่านี่จะคำเข้าไปไงเอาอันนี้ก็เรียกว่านะครับหกคำ ลงสำเภาไปฆ่า คันเจ็ดคำนี่ ฟังแต่ว่าเคาะเด้ออยู่หน้า ทาตน เคาะอยู่หน้าข้องตนนะครับนี่ ให้จำไว้ดีๆคือว่าจะประสบกับความขับยุ่งยากยุ่งเหยิง ยุ่งใจ บ่เหมาะบ่ควรจักอย่างจักแนว อย่าเฮ็ดเพิ่นว่ามื้อนี้ผู้เฒ่าโบราณ อันนี้เว้าให้ฟังเนี่ยตามตำราเด้ครับ บ่แม่นตำราตำรับก่อนตำราอีกนะครับนี่เชื่อก็อีกเรื่องนึงบ่เชื่อก็เรื่องนึงเด้เพราะว่าพี่น้องครับแนะนำมา ให้เว้าให้ฟัง ก็เลยขยายวันต่อไปว่าไว้ไงขยาย นะ ขยายมาฮอดเลยครับ บอกความว่าเจ็ดคำ เคาะอยู่หน้าข้องตน บาในแปดคำนี่ครับ เออ ความกังวลครับ มีหมั่วได้บาด แปดคำ ท่านนี่ครับให้งดเลย มือแปดคำนี่งดเว้นเลย เพราะว่ามีตั้งแต่ความกังวลวิตก เรียกว่าบ่สร้างซ่า ยุ่งยากตลอดเลยอันนี้ครับเพิ่นบ่ให้เฮ็ด นะครับ นี่ แล้วก็พ่อมาถึง แบบนี้นะ อีกมือเอ่อ แปดค่ำว่านะ ว่าไปมื้อนึง มาถึงนะ แปดค่ำนั่นเพิ่นอยากให้งดเว้นจำไว้เด้อเพราะมีตั้งแต่ความกังวล ส่วนมือเก้าค่ำนั่นครับตำราเก่าดั้งเดิมเพิ่นว่ามือนี่ มีศัตรูมีคู่อาฆาตนะครับ ปองร้ายเด้ ขึ้นเฮือนก็มีคนอิจฉาปลูกเฮือนก็มีคนจมอดอดแอดฟัง พ่อซ้ำนี่ ก็เฮ็ดว่าว่า แต่งงานก็ว่าโอ้ยเจ้าสาวทุกข์หัวเหือดเนี่ย มีผู้เบานะนะสิเป็นลักษณะนี้ซื้อรถก็เอ้ยจะเอาสียังยังเสีย ออกรถยนต์ก็โอ้คือว่าเอาครับสี่ตอนสามตอนไปว่าไปยังสนานี่เขาเอิ่นบ่อยากให้เฮ็ด นะครับเออ เพิ่นว่า อันนี้เก้าคำเด้ บาทที่นี่ครับถึงมือสิบคำนี่ จะถูกคนกหานินท่าว่าอะไรต่างๆครับผมนี่ก็ได้คล้ายๆกันละ กับเก้าคำคล้ายกัน และสิบเอ็ดคำนะครับ บาทนี้ คือสิบคำนั่นเพิ่นบอกไว้แล้ว สิบคำเนี่ยหาความงามบ่ได้ เด้อ บาทนี้สิบเอ็ดคำ ขี้ให้กลายเป็นดีเด้ สิบเอ็ดคำเนี่ย จำไว้ให้ขึ้นใจเลย สิบเอ็ดคำนั่นทำจำไว้เฮ็ดอีหยังจะสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างทุกประการ ไม่มีศัตรู ไม่เดือดร้อน ไม่มีใครปองร้าย ดีนักแล อยู่บ้านก็หาของ เงินคำ แต่งงานก็อยู่ดนเมียผัวก็อกเอาใจกันซื้อรถก็โอ้ยเป็นตาส้นก็บ่ส้นเป็นตาต่ำก็บ่ต่ำนี่วันสิบเอ็ดคำผู้เฒ่าเพิ่นว่า ถ้าสิบสองคำนั่นเพิ่นบอกว่านี่ครับ จะปราศจากภัยพิบัติ ความมุ่งหวังดังใจนี่ได้เบิดทุกอย่างทุกแนวนะครับสิบสองคำนะ ถ้าสิบสามคำนั่นครับจะมีไสสนะแก่ข้าศึกศัตรู หมายความว่าศัตรูเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ นั่นสิมาจอบเผาเฮือนก็มาบ่ได้ฆ่าหมา และท่านบอกว่าเฮ็ดมือสิบสี่คำนั่นจะมีศัตรูแข่งคอยได้ทำลายท่านแต่อันนี้คือกันนะ กับสิบสามคำและมือสิบ ห้าคำบัดนี้นะครับ สิบห้าคำนี่ประสบกับความล้มเหลวนะ ทุกอย่างทุกแนวครับเออฟังแล้ว จำไว้ สิบห้าคำนี่โบราณเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดเลยล่ะ เพิ่นบอกว่า มันยุ่งมันยาก มันดีสรุปแล้วนะครับ เออกาบโค้งสร้างแก้วมันมีมือดีนะครับจำไว้เลยเด้อ หนึ่งคำเฮ็ดหยังก็ตาม แล้วก็ สามคำ นะ ปิดท้ายด้วยสิบเอ็ดค่ำสามมื้อนี่ดีเบิด นอกนั้นก็ บ่เต็มร้อยอ่าดีอยู่ ดีทุกมื้อละแต่บ่เต็มร้อยนะครับเพราะอุ่นใจนะผู้เฒ่าว่า นี่หมายความว่ากาบโค้งสร้างแก้วขยายความให้ได้นี่ตามคำแนะนำ มื้อนี้เวลาเบิดเบิดเวลา ผมนายศรีนามครับลาดิ สำบายดีครับ